วันนี้จะมาทำอะไรคะ
จะมาทำลูกโป่งลอยได้
ใช้ที่ไหนล่ะคะ
เดี๋ยวลืมอ่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องกิตติยา กรวัชรสุภาสกุล ชื่อเล่นชื่อ Mermaid ค่ะ
วันนี้มีอุปกรณ์อะไรบ้างคะ
ถ้าลูกโป่งกระดาษ
หยิบให้ดูหน่อยค่ะ มีอะไรคะ นี่อะไรคะ
กระดาษ
ค่ะ แล้วก็อะไรอีกคะ
ลูกโป่ง
ค่ะ แล้วก็อะไรอีกคะ
ผ้า
โอเคค่ะ ฉีกกระดาษเป็นชิ้นเล็กๆด้วยค่ะ เอามา
ที่แบบนี้เหรอ
ค่ะ แล้วก็วางไว้บนโต๊ะ ของได้แล้วนะคะหนึ่งลูก
ตรงนี้ แล้วตรงนี้ได้อีกไหม
แต่วางไว้ก่อน ต่อไปนะคะ เราจะนำ พอเราฉีกกระดาษเป็นชิ้นเล็กๆเสร็จแล้วใช่ไหมคะ แล้วเราก็นำลูกโป่งอะค่ะ ไปใกล้กระดาษเดี๋ยวลองวางดูสิคะ ดูดไหมคะ
ไม่
ต่อไป อันนี้ไม่ดูดนะคะ เรานำผ้าแห้งค่ะ ถูกับลูกโป่ง ถูเบาๆนะคะ ระวังลูกโป่งแตก ไม่ต้องแรงมาก ค่อยๆถูค่ะ
มีช่วยถือหน่อย
ก็ไม่ดูดอะค่ะ อันนี้ดูดไหมคะ สมมติเรานำตอนแรกเรานำลูกโป่งอะค่ะ มาติดอย่างนี้ ก็มีดูดบ้างนิดหน่อยเล็กน้อย ต่อไปเรานำลูกโป่งมาถูกับผม เอาลูกโป่งถูผมมาเมด เอาหยิบขึ้นมาหยิบขึ้นมา ลองจิ้มดูสิ ไม่เดี๋ยวมีลองถู นี่ดูดไหม
ดู
ดูดขึ้นมาไหม
ดู
มันเป็นต่อไป ขัดลูกโป่งด้วยวัสดุอื่นเดี๋ยวเราลองดูว่าเราเอาลูกโป่งถูกับพื้นถูกับโต๊ะมาไม่เอากระดาษ ลองดูสิแล้วเอาไปถูกระดาษ ดูดไหมยกขึ้นมาสิก็นิดหน่อย ดูดได้อยู่นิดหน่อยแต่กับผมเนี่ยคือดูดเยอะมากเลยต่อไปอันนี้เราจบการทดลองแล้ว
ฝึกการทดลอง
ลูกโป่งกับกระดาษโดยที่ไม่ได้ถูติดไหมคะ
ไม่ติด
แล้วลูกโป่งถูกับผ้าติดกระดาษไหมคะ
ไม่ติด
ลูกโป่งถูกับผมติดกระดาษไหมคะ
ติด
แล้วลูกโป่งเราเอาไปถูกับโต๊ะติดกระดาษไหมคะ
ติด
นิดหน่อยใช่ไหมคะ
ติดที่ไหน
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
สรุปตามนี้นะคะ
สรุปตามนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะด้วยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ